สวัสดีค่ะทุกคนกวางเองนะคะ คลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่เพราะว่าผมเข้มแล้ว เอ้ย แต่ว่าใดๆเราจะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องผมนะคะ วันนี้เราจะมาลองผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ นั่นก็คือตัวนี้ Merci with C Plus ยู วี Sunscreen Tone Up เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ตัว Merci เราเคยรีวิวครีมของเขาไปแล้วที่เป็นคลิปเลยว่าเอ้ยเขาก็ใช้ดีจริงแล้ว ตอนนี้เขาออกกันแดดมาใหม่ ตอนแรกก็ยังไม่ได้สนใจจะหยิบอะไรมาหรอก แต่ว่าเพื่อนหลินของเราเขาชอบน้องโฟร์มาก นี่ไงน้องโฟร์แบบน้องโฟร์โฟร์ของเขาว่าเขาชอบมาก เขาก็เลยแบบเฮ้ยซื้อมาแล้วก็แบบอ่ะสนใจละเราก็เลยลองหยิบมารีวิวบ้าง เพราะว่าส่วนตัวเราก็เคยรีวิวเป็นครีมซองเขาไปแล้วที่เป็นเมอร์ซี่อีกตัวนึงที่เป็นเซรั่ม แล้วก็อ่ะเห็นว่าเขามีกันแดดออกมาใหม่ เราก็เลยหยิบมาลอง ซึ่งตัวนี้เขาก็มีวิตซีเหมือนกัน ต้องบอกว่าเพื่อนหลินของเราอ่ะเขาชอบน้องโฟร์มากนะ เออ แล้วเขาก็จะแบบป้ายยาเราตลอด น้องเขาได้เป็นพรีเซนเตอร์ใหม่ของอันนี้ เราก็เลยอ่ะไปหยิบมารีวิวบ้าง ซึ่งส่วนผสมหลักของเขาเนี่ย นอกจากเขาจะเป็นครีมกันแดดนะคะ เขาก็ยังมีส่วนผสมอื่นๆด้วยที่จะช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวนะคะ นั่นก็คือวิตซีคามูคามูนะคะ ที่ช่วยเรื่องของแบบให้ผิวมันมีความขาวกระจ่างใสขึ้นเนาะ แล้วก็ดอกคาเลนดูล่านะคะ ที่เขาเขียนไว้นะซองดอกคาเลนดูล่านี่ก็ช่วยในการฟื้นฟูผิว แล้วก็ไฮยาแล้วก็ไนอาซิลามายนะคะ ซึ่งไฮยากับไนอาซิลามายเนี่ยเหมือนเราก็เคยพูดไปแล้วเนาะว่าแบบเหมือนเราเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้เองที่เป็นเรื่องของการดูแลผิวตัวว่ามันสำคัญมากๆในเรื่องของการทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเรามันดูอ่อนโยนด้วยแบบเขาเรียกอะไรอ่อนเยาว์ขึ้นเพราะในเรื่องของความชุ่มชื่นมันช่วยได้ดีมากๆเนาะ แล้วก็ตัวนี้คือเขาเขียนไว้นะ คือเขาว่าเป็น tone up ใช่ไหม tone up เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของทำให้ผิวของเรามันมีความ bright ขึ้น แต่ว่าเขาอะเขียนไว้ว่าไม่วอกไม่เทา ซึ่งวันนี้เราก็จะมาลองกันว่าเขาเนี่ยจะไม่วอกไม่เทาจริงไหม แล้วก็ยังคุมมัน เขาเขียนไว้นะคะว่าคุมมันยาวนาน ไม่มีน้ำหอมก็คือคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอน แต่ว่าวันนี้เราจะมาทดสอบกันว่าเขาจะไม่วอกไม่เทาแล้วหน้าเราจะ bright ขึ้น แล้วก็การคุมมันของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะออกไปใช้ชีวิตแบบจริงจังมาก เพราะว่าเราจะต้องออกไปถ่ายงานถ่ายรูปข้างนอกเนาะ แล้วก็ตัวเนี้ยเขาจะเป็นกันแดดที่มันตรงกับใจที่กวางชอบหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกันนะคะ มา อุ้ย กวางเปิดมาแล้วมันบีบมันเมื่อกี้มันทะลักออกมา อ้อย คือ เอาไม่มีกลิ่นเหรอ แป๊บนึงนะ ทำไมกลิ่นจางมาก แต่ว่าเนื้อเขามันมีความส้มๆอ่ะทุกคน เนื้อเขามีความเหลวนะ แล้วก็มีสีแบบโทนสีออกส้มๆ เฮ้ย ไม่เคยเอาจริงนะ ไม่เคยใช้กันแดดสีแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต จริง เป็นสีที่แปลกใหม่มาก ไม่เคยใช้เลย แล้วมันจะรอดกับผิวหรือไม่ <laughs> เราก็จะมาลองกัน ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตปาด เดี๋ยวขอลองก่อนครึ่งหน้า มีน้ำหอมจริงๆนะไม่ได้กลิ่นเลยอะโคนมันบางเบาแล้วก็เกลี่ยง่ายมากแล้วก็หน้าเรามีมีความสว่างขึ้นด้วยนะเห็นปะ ดูผิวอุ้ยมันดูผิวดีมากเลยอะแล้วก็ บางเบามากแต่ว่ามันมีความไบรท์ขึ้นเห็นไหมดูผิวข้างนี้เรายังไม่ได้ทาแล้วข้างนี้ดูดิแล้วมันมีความเรียบเนียนขึ้นด้วยนะดูเห็นไหมก็แบบดูผิวมันดูใสขึ้นด้วยอะอุ้ยชอบผิวมากงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะแบบแต่งหน้าแบบว่าไม่ใช้รองพื้นเลยเรา จะแบบ ใช้ผิวของเราแบบนี้เลย อุ้ย อุ้ยผิวดีมาก อุ้ยทุกคนผิวมันดีมากจริงดู อยากขออนุญาตแกะน้องเขาออกจังเลยอะขออนุญาตนะอ่ะเอามาแปะ เราจะไม่ทำลายน้ำใจเพื่อนเราที่เขาชอบมากๆนะแปะแล้วนี่นะ แล้วก็เราจะขออนุญาตทาอีก แต่เราทาคอด้วยนะคอเราจะได้แบบไบรท์เท่ากันอันนี้อยากลองทาซ้ำว่าจะเป็นยังไง นี่ทุกคนให้ดูแสงธรรมชาติคือตอนที่เราอยู่ในไฟที่มันเป็นไฟใช่ไหมไฟที่มันเป็นไฟงงตอนที่แบบว่าเป็นแสงจากไฟอะเนี่ยเห็นปะ มันดูเหมือนมันมันดูเหมือนลอยใช่ไหม แต่แสงธรรมชาติก็คือผิวดีมากเลยนะ ดูดิ เห็นปะ แล้วผิวมันดูใสมาก มันดูเนียนมากอันนี้คือแสงธรรมชาตินะคะ เราอยากให้ดูใกล้ๆว่ามันไม่เป็นคราบเลยแต่ว่าอ่าจะมันจะมีความฉ่ำๆฉ่ำๆผิวนิดนึงนะเห็นปะมันจะมีความฉ่ำๆอยู่มันจะแบบไม่ใช่กันแดดที่ทาแล้ว matte เลยคือแบบมันมีความเงามันอาจจะไม่ได้ matte แบบที่กวางชอบแต่ว่าก็ไม่ได้ฉ่ำจนหน้ามันเดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันนะคะแล้วก็มาดูกันว่าตลอดทั้งวันเนี่ยผิวของเราเนี่ยจะเป็นยังไงกันไปดูกันนะคะทุกคนมาแล้วนี่คือ finish look ของเราเราไม่ได้ลงรองพื้นเลยนะซึ่งคลิปนี้เราแอบ spoil เลยว่าเราทำคลิปแต่งหน้าไปด้วยลุคนี้เราใช้กันแดดของ Merci ในการเป็น tone up ให้กับผิวแล้วก็เราก็ใช้แค่ primer แล้วก็คอนซีลเลอร์แล้วก็แต่งหน้าแบบปกติเลยเราก็จะมาทดสอบตัวกันแดดตัวนี้กันว่าระหว่างวันเนี่ยมันจะมีความเป็นคราบไหมแล้วก็จะมีความมันมากขนาดไหนนะคะวันนี้เราก็เลยจัดเต็มให้กับเขาเลยแล้วเราก็ได้เป็นลุคนี้นะคะแล้ววันนี้เราจะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าระหว่างวันเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ช่วงช่วงเย็นที่เรากลับมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะสำหรับผิวในวันนี้เนาะจะมาสรุปให้ฟังเดี๋ยววันนี้ขอไปก่อนเพราะว่าเร่งรีบมากตอนนี้ถึงเวลานัดแล้ว <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย
ใช่
ผ่านมาแล้วครึ่งวันได้ ต้องแบบชมเยอะหน่อยเพราะว่าของลูกมึง เฮ้ย ทุกคนแล้วตอนนี้เป็นเวลา หนึ่งทุ่มยี่สิบ สี่นาทีนะคะ ก็กวางแต่งหน้าตั้งแต่เก้าโมงตอนนี้ก็ประมาณสิบชั่วโมงได้ให้ดูผิว อันนี้คือไม่ได้ซับหน้าเลย แล้วอันนี้ก็คือไปค่อนข้างที่จะสถานที่ค่อนข้างที่จะหลากหลาย ก็คาเฟ่แถวอารีเสร็จแล้วก็ไปงานเทศกาลต่อแล้วก็ไปเดินสวนต่ออีกก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายเออเขาเรียกว่า หลากหลายอากาศ เจอทั้งแดด เจอทั้งแอร์ เจอทั้งอากาศที่มันปกติ แล้วก็ขากลับมาก็เจอฝนอีก ให้ดูประมาณผิวประมาณนี้สิบชั่วโมง แล้วก็วันนี้ไม่ได้ไม่ได้ลงรองพื้นเลยนะคะ ใช้แค่กันแดดของ Merci ตัวนี้ตัวเดียว ก็คือมาทดสอบให้ดูแล้วนะคะว่าสิบชั่วโมงผิวก็คือก็ถือว่าสวยอยู่นะ เออ เป็นความฉ่ำที่โอเคตอนเนี้ยมันดูแบบฉ่ำมากใช่ไหม เพราะมันเป็นเหงื่อ เพราะว่าขากลับมันเดินมาแล้วมันเดินไกลแล้วมันร้อนมากนะ <laughs> ก็เลยแบบเออดูแบบเหงื่อฉ่ำมาก แต่ว่าก็คุมมันได้ดีนะคะ ในระหว่างวันก็หน้าก็คือไม่ต้องซับหน้าเลย แล้วก็ไม่มีความเป็นคราบใดๆดูได้เห็นไหมหน้าก็คือยังโอเคอยู่ แล้วก็มีความยังมีความ bright มีความขาวอยู่นะคะ หน้าไม่หมองไม่ drop อะเออระหว่างวันจริงอะที่เลือกทดสอบกันแดดแบบเนี้ยโดยที่แบบเราไม่ได้ใช้รองพื้น เพราะว่าสโลแกนเขาอะคือกันแดดฟิลเตอร์ปกป้องผิวผิวแฟน ตอนตอนอ่านคือแบบ เอ๊ะ ตอนอ่านคือแบบที่เขาออกมาใหม่ก็คือเอ๊ะ ยังไงนะ พอเราทาไปอะแล้วมันก็นึกถึงสโลแกนนี้ขึ้นมาใช่ไหม แล้วมันก็เอ๊ะถ้าเราลองแต่งหน้าเลยโดยที่เราใช้แค่กันแดดอะลงเป็นผิวเหมือนเป็น base กับผิว เพราะว่าตอนที่ทาตอนแรกก็จะเห็นใช่ไหมว่าหน้ามันมีความ bright ขึ้นแล้วก็มีความเนียน ผิววันนี้ก็เลยใช้แค่กันแดดของ Merci แล้วก็ลงเป็น primer แล้วก็คอนซีลเลอร์แค่บางจุดแบบว่าพวกใต้ตาแล้วก็แบบเนี่ยตรงรอยสิวอะไรเงี้ยแล้วก็โชว์ผิวบนนี้ไปเลย เพราะว่าเขาบอกว่าเพราะว่าเขาบอกเป็นกันแดดฟิลเตอร์อย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอ่ะมีความสงสัยว่าถ้าเราแต่งหน้าโดยใช้แค่กันแดดเลยอ่ะมันจะเป็นยังไงกับผิวของเราในระหว่างวันว่าแบบคือถ้าปกติเราเราไม่ได้ลงรองพื้นเลยระหว่างวันผิวมันอาจจะ drop หรือว่าผิวมันอาจจะหมองใช่ไหมเพราะเราไปเจอทั้งแดดทั้งฝุ่นทั้งมลภาวะอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยผิวมันก็ยังดู bright ดู ดูใสอยู่ก็เลยแบบเออเป็นกันแดดที่โอเคนะเป็นเขาเรียกนะคำเคลมของเขาอะไรเงี้ยเราพอเราใช้แล้วมันก็เออมันก็โอเคมันก็จริงตามแบบตามสโลแกนของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ยังไม่เข้าใจก็คือปกป้องผิวฟิลแฟนนี่แหละเพราะว่า ยังไม่มี <laughs> ดราม่าเฉย เออแต่ว่าคือใดๆถ้าสนใจอยากลองครีมตัวนี้นะสำหรับคนที่แบบกวางว่าอยากอยากแต่งหน้าแบบลุคใสๆแบบแบบเนี้ยแบบโชว์ผิวแบบเนี้ยกวางว่าเหมาะมากไปซื้อมาหาลองก็ได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะราคาห้าสิบเก้าบาทเราก็จะได้แฟนของเรานะคะไปปกป้องผิวของเราแบบนี้นะคะให้มันสวยฉ่ำเงาแบบนี้นะคะอยู่เออตลอดทั้งวันเนาะก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับกันแดดตัวนี้ก็ไปหาลองกันได้นะคะผิวก็คือจะฉ่ำสวยแบบนี้เลยตลอดทั้งวันจริงๆก็นั่นแหละใดๆก็ไปหาลองกันได้ไปแล้วค่ะทุกคนยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามกวางครบช่องทางด้วยนะคะไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายตอนนี้คือดึกมากเหนื่อยมากดูหน้าตั้งแต่เก้าโมงเช้า ทั้งวันเลยวันนี้คือปากหายหมดแล้วแล้วก็ไม่เติมด้วยนะ ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย